ประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ผลิตข้าวคุณภาพรายใหญ่ของโลก พันธุ์ข้าวของไทยส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ข้าวดั้งเดิมที่มีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัว อันเนื่องมาจากความหลากหลายทางพื้นที่ภูมิศาสตร์และสังคม ข้าวหอมมะลิได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งข้าวไทย ด้วยความโดดเด่นด้านรสชาติ กลิ่นหอมเฉพาะตัว และเนื้อสัมผัสอันอ่อนนุ่ม จนมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วโลก ส่วนข้าวสังหยดพัทลุงนั้น คือพันธุ์ข้าวพื้นเมืองเก่าแก่ที่ปลูกทางภาคใต้ของประเทศไทยมากว่า 100 ปี เป็นที่นิยมของผู้บริโภค ด้วยรสชาติอร่อย และคุณค่าทางโภชนาการที่มีประโยชน์มากมายต่อร่างกาย ข้าวทับทิมชุมแพ ที่ทั้งสีสดสวยราวทับทิม มีความนุ่ม รสชาติเป็นเลิศ และโดดเด่นด้วยคุณค่าทางโภชนาการ นับเป็นนวัตกรรมข้าวของโลกยุคใหม่ ที่ผสมผสานความอร่อย และคุณค่าทางโภชนาการอย่างลงตัว
ทำไมข้าวไทยจึงเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลก เพราะประเทศไทยคือดินแดนสุวรรณภูมิ ผืนแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง แต่ทำไมข้าวที่มีคุณภาพดีกลับมีราคาถูก เป็นเหมือนความพ่ายแพ้ของชาวนา เราเห็นสิ่งนี้มานานพอแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ข้าวจะถูกยกระดับให้มีมาตรฐานสากล ด้านนวัตกรรมจนเป็นผลิตภัณฑ์
Khao Thai breakfast cereal toasted golden flakes of rice.